เตะปี๊บไม่ดังสมรรถภาพทางเพศ
เออเออ
drop ลงในอายุน้อยเวลาในการหลั่งฮอร์โมนคือในช่วงกลางคืนนอนเช้าตื่นบ่ายสองอวัยวะเพศชาย
ครับ
มันเป็นดัชนีชี้วัดที่ไวที่สุด
อืม สวัสดีครับเพื่อนๆผมหมอตังมัคคพรนะครับหวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะสบายดีนะครับและขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการ Sexlab นะครับรายการที่เรานะครับจะมาเรียนรู้ดำดิ่งนะครับถึงเรื่องราวทางการแพทย์เรื่องเพศเรื่องสุขภาพของพวกเราเองนะครับซึ่งวันนี้ครับเจ้าของช่องเขาไม่อยู่ฮะแต่ตังเนี่ยก็ได้พี่ชายตังอีกท่านหนึ่งนะครับจะมาพูดคุยใน topic น่าสนใจมากๆนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่แมนสวัสดีคร
สัวัสดีครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห แมนครับแนะนำตัวกับคุณผู้ชมก่อนดีกว่า
ผมหมอแม่นะครับนายแพทย์ศิวพลทิตยรักษ์นะครับแพทย์ด้านเวชศาสตร์ป้องกันนะครับแขนงวิถีชีวิตนะครับแล้วก็ดูแลด้านของสุขภาพเพศฮอร์โมนวัยทองนะครับ
โอ้ว้าววันนี้นะครับเนื่องจากแมนเนี่ยก็มีเฉพาะทางที่เรียกว่าเข้ากับไลฟ์สไตล์ของคุณผู้ชายหลายๆคน
ครับ
ที่สามารถมาปรึกษาหรือว่าจะมาพูดคุยวางแผนสุขภาพชีวิตได้เหมือนกันนะครับดังนั้นวันนี้ครับ
ครับ
topic ที่เราจะมาพูดคุยกันเนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องของท่านชายเป็นหลักเลย
ครับผม
นั่นก็คือเป็นเรื่องสุขภาพของคุณผู้ชายครับ
ครับ
เราจะมาดำดิ่งดูซิว่าเฮ้ยคุณผู้ชายที่เราบอกว่าผู้ชายเรามันแข็งแรงอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ต้องดูแลตัวเองอะไรก็ได้
ครับ
ยิ่งแก่ยิ่งเคี้ยวมันอะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นจริงหรือเปล่าแล้วก็ยิ่งอายุมากร่างกายของผู้ชายมันจะเสื่อมมันจะถดถอยระบบอะไรมันจะหายไปจาก
ครับ
ชีวิตเราบ้างแล้วก็จะทำไงเพื่อป้องกันไม่ให้มันหายไปจากเราเอางี้ดีกว่า
อืมครับผม
เนาะเราจะเริ่มยังไงดีครับพี่แมนวันนี้
ก็จริงๆในเรื่องของสุขภาพเพศชายนะครับมันอาศัยด้วยกันเป็นหลายองค์ประกอบด้วยกันไม่ใช่ว่าสุขภาพเพศชายเนี่ยจะมีแค่ว่าเรื่องของสุขภาพเพศอย่างเดียวเรื่องของสมรรถภาพทางเพศอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วสุขภาพเพศชายเนี่ยมันสัมพันธ์ไล่มาตั้งแต่การทำงานของสมอง
อืม ครับ อืม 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 อืม
การไหลเวียนของเลือดในร่างกาย
ครับ
การทำงานของเส้นประสาทและสุดท้ายก็คือเรื่องใหญ่ๆสุดเลยคือการทำงานของฮอร์โมนเพศชาย
อืม อ่าฮอร์โมนเพศชาย
ใช่ครับ
วันนี้เราจะต้องมาเจาะลึกกันหน่อยนะครับว่าเอ้ยฮอร์โมนเพศชายมันต้องระดับไหนกันนะหรือว่าเอ้ยแล้วเราจะมีวิธีเพิ่มวิธีป้องกันให้มันยังอยู่กับเราไปตลอดชีวิตเนี่ยยังไงถูกไหม
ได้ครับ ครับผม
อืม
ก็จริงๆแล้วเราไล่ตั้งแต่อายุน้อยก่อนในอายุน้อยนะครับเราก็จะพบว่าอายุน้อยมันเป็นช่วงเวลาขาขึ้นของผู้ชายเราทุกคนหรือทุกคนเลยก็ตาม
ครับ อ่า ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นเวลาถ้ามีปัญหาในอายุน้อยส่วนใหญ่มักจะเกิดจากเรื่องของปัญหาเรื่องของความเครียดเป็นหลักความเครียดเอ่ยการทำงานหนักเอ่ยการไม่ได้พักผ่อนไม่ได้ดูแลตัวเองมักจะทำให้มีกระทบกับการทำงานของสมองก่อนกระทบกับการทำงานของสมองและฮอร์โมนลดต่ำลงอย่างรวดเร็ว
อืม อืม อ่า
เพราะฉะนั้นในอายุน้อยในอายุน้อยนะครับส่วนใหญ่แล้วมักเกิดจากเรื่องของความเครียด
อืม อืม
การทำงานหนักพักผ่อนไม่พอไม่ได้ดูแลตัวเอง
ครับ
จนทำให้มีปัญหาด้านของสุขภาพเพศตามมา
อืมอืม
แต่แปลกอย่างหนึ่งตรงที่ว่า ในอายุน้อยมักจะฟื้นได้เร็วถ้าได้รับการแก้ไขอย่างถูกวิธี
อ่า อ้าวแล้วถ้า ได้รับการแก้ไขอย่างถูกวิธีแล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าเขาอะกำลังประสบพบเจอกับฮอร์โมนเพศที่มันลดลงจากสมองอะเพราะเขาอายุน้อยเขาคิดว่าเอ้ยผมยังเด็กอยู่เลย
ยังเด็กไม่ได้เป็นไรถูกไหมครับเพราะฉะนั้นวิธีสังเกตอาการก่อนอ่ะ
เออใช่ อ่า
อันที่หนึ่งก็คือเวลาเราจะสังเกตอาการถ้าเมื่อไหร่เรามีปัญหาเรื่องของฮอร์โมนที่มันลดต่ำลงมักจะมีอาการดังนี้อ่อนเพลีย
อืม อืม
เหนื่อยง่ายช่วงบ่ายมักง่วงเหงาหาวนอนประสิทธิภาพในการทำงานลดลงประสิทธิภาพในการออกกำลังกายลดลงความต้องการทางเพศหรือความสุขทางเพศลดลงและสุดท้ายก็คือเรื่องของการแข็งตัวของอวัยวะเพศชายในตอนเช้าเริ่มลดต่ำลง
ครับ อ่า อืม อ่าคือปกติเนี่ยตื่นมามันก็ต้องชูชันหน่อยอะเนาะ
อ่าต้องชูชันต้องตื่นมาดีเลยแต่ถ้าเมื่อไหร่เริ่มมีสัญญาณเตือนที่บอกไปเมื่อกี้เรียกว่าแบบประเมินภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นอายุน้อยหรืออายุมากเราใช้แบบประเมินเดียวกัน
เออ เออ ครับ ครับ อืม อ่า
เมื่อไหร่มีอาการอย่างที่ได้บอกไปต้องนึกแล้วไม่ว่าจะอายุมากหรืออายุน้อยฮอร์โมนมันลดต่ำลงได้
อืม อืม
ถ้ามีปัญหาเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่เริ่มรู้แล้วว่ามีปัญหา หาคุณหมอปรึกษาคุณหมอปรึกษาลองหาข้อมูลดูแล้วถ้าเกิดได้รับการแก้ไขในอายุน้อยมันฟื้นเร็ว
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นช่วงขาขึ้นของชีวิต
ครับ
ถ้าเราแก้ไขเร็วอ่ะสมมติมีปัญหาทางด้านความเครียดวิตกกังวลต่างๆเราเจอคุณหมอเราช่วยระบายเราช่วยได้รับการแก้ไขในเรื่องของความคิด
อืมอืม อืม
พอฟื้นฮอร์โมนกลับมาเลย
อืม
เหมือนกันครับพออายุเยอะขึ้นอายุเยอะขึ้นนี่เป็นอะไรที่น่าสนใจแล้ว
ครับ
อายุเยอะขึ้นเนี่ยทุกคนทุกคนนะครับต้องลดต่ำลงถูกไหมครับทุกคนลดต่ำลง
ฮอร์โมนที่เราพูดถึงนี้ชื่ออะไรฮะ
ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน
เออเราต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าให้จำสิ่งนี้เพราะมันอยู่คู่กับชายเรานะเทสโทสเตอโรน
ครับ จำชื่ออะไรไม่ได้ให้จำได้อย่างหนึ่งคือฮอร์โมนเพศชายชื่อเทสโทสเตอโรนนะครับเทสโทสเตอโรนทุกคนมันจะต้องลดต่ำลงอยู่แล้ว
คือ อ่า ครับครับ
แต่ในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตการใช้ชีวิตหรือเรื่องของวิถีชีวิตเราเนี่ยมักทำให้มันลดต่ำลงเร็วกว่าที่ควรจะเป็น
อืม อ่าโอ้โห
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเราเข้าใจว่าคนที่จะเป็นวัยทองเพศชายต้องอายุห้าสิบ
ห้าสิบขึ้นนู้นแหละเออ
ตอนนี้ในปัจจุบันในโรงเรียนแพทย์ที่เจอเนี่ยครับเจออายุสามสิบกว่าสี่สิบแล้ว
ครับ เฮ้ยงั้นเราก็มีสิทธิ์กำลังจะเผชิญเลยเนี่ยหนุ่มวัยสามสิบอย่างเราเนี่ย
ถูกต้องครับ หนุ่มวัยสามสิบวัยสี่สิบเนี่ยเราพบเผชิญกันได้เยอะแล้วและเป็นอะไรที่แบบน่าตกใจ
เออ เออ ครับ
เมื่อก่อนเราคิดว่าไม่มีทางถูกไหมครับเมื่อก่อนไม่มีทางคำว่าแบบเตะปี๊บไม่ดังสมรรถภาพทางเพศ
เออเออ
drop ลงในอายุน้อย
ครับ
ไม่มีเมื่อก่อนไม่เคยแต่ในปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ช่วงโควิดและหลังโควิดมาเนี่ย
อืม อืม
จะพบว่าความเครียดมันสูงมาก
ครับ
ไลฟ์สไตล์ต่างๆมันแย่ลงเยอะมาก
อืมอืม
ทำให้เราพบเจอในเรื่องของภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศและก็ภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายในอายุน้อยมากขึ้น
อืมเดี๋ยวเราลองมาวิเคราะห์หน่อยไหมว่าทำไมยุคสมัยปัจจุบันเนี้ย มันถึงทำให้เกิดเขาเรียกว่าคุณผู้ชายเนี่ยเข้าสู่วัยทองได้เร็วขึ้นที่พี่แมนสังเกตและยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมไปเลยอ่ะอาจจะเป็นความเครียดนี่เป็นหลักเลยเนาะ
ครับความเครียดเป็นหลัก
มันมีอย่างอื่นอีกไหมเนี่ยคุณผู้ชมจะได้ระวังว่า ถ้าไม่อยากเข้าวัยทองก่อนวัยอันควรเนี่ยมันจะต้องระวังสิ่งพวกนี้ด้วย ก่อนที่เราจะไปลงลึกอะไรกันต่อ
อ่า ได้ครับก็จริงๆในสิ่งที่ทำให้เราทำให้ฮอร์โมนต่ำและลดต่ำได้อย่างรวดเร็ว
อืม อืม
ก็คือวิถีชีวิต
ครับ
วิถีชีวิตเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยจะมีแพทย์อยู่แขนงหนึ่งเรียกว่า
ครับ
Lifestyle Medicine ก็คือแพทย์เวชศาสตร์ทางวิถีชีวิต
อา ครับอืม
นะครับ วิถีชีวิตอะไรบ้างจริงๆแล้วทุกคนอ่ะรู้เกือบหมดแต่ว่าทำบ้างบ้างน้อยบ้างวิถีชีวิตง่ายๆสักหกเสาหลักแล้วกัน
อืม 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 ครับ
อันที่หนึ่งคือเรื่องของการกิน
อืม
การกินเดี๋ยวเราค่อยเจาะลึกลงไปการกินอาหารที่ดีไม่ดีแย่ไม่แย่เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีลึกลงไปว่าเราควรจะทานยังไงนะครับการกินอันต่อมาที่กระทบหลักๆและกระทบมากเลยก็คือเรื่องของการนอน
อืม อืม อืม
นอนไม่ได้เวลา
ครับ
นอนไม่ได้คุณภาพนอนได้แต่ปริมาณ
คืออืม
อันเนี้ยปัญหาเยอะแล้วก็เจอกันได้บ่อยเช่น
อา
นอนเช้า
ครับ
ตื่นบ่ายสอง
อา
นอนได้ตั้งแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงแต่ไม่ได้คุณภาพ
อา ๆ คือเหมือนตำราเราก็สอนมาตั้งแต่เด็ก เอาแค่ แปด ชั่วโมง
อ่าครับ
เราก็เลย เฮ้ย นอนยังไงก็ได้ให้มันได้สักแปด
ยังไงก็ได้
ชั่วโมงก็แล้วกันเออ
ใช่ครับ ซึ่งอันเนี้ยไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าการทำงานของร่างกายในเรื่องของฮอร์โมน
เออ อืม
มันจะมีช่วง timing ก็คือเวลาในการหลั่งฮอร์โมนคือในช่วงกลางคืน
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเรานอนได้ไม่ดีสิ่งที่ตามมาก็คือฮอร์โมนจะเริ่มลดต่ำลงอ่ะเรื่องการกินผ่านไปเรื่องการนอน
อืม ครับ อืม
อันต่อมาไม่ใช่เรื่องการออกกำลังกายแต่เรียกว่าเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกาย
ครับ การเคลื่อนไหวร่างกาย
ใช่ครับ
เออ
ในปัจจุบันเจอเยอะมากก็คือเราไม่ค่อยเคลื่อนไหวร่างกายกัน
อืม
อยู่หน้าจอ
อืม
นั่งนานสองชั่วโมงสามชั่วโมงลุกขึ้นเดินทีนึง
อา
มีการเปรียบเทียบเลยนะครับว่าการที่เรานั่งนานๆเนี่ย นั่งนานๆมากกว่าสัก สองถึงสาม ชั่วโมงขึ้นไปไม่ได้แตกต่างอะไรกับคนสูบบุหรี่เลย
โอ้โฮ
เพราะว่าออกซิเจนไปเลี้ยงสมองน้อยลง
ครับ
การไหลเวียนของเลือดน้อยลงเพราะฉะนั้นอันนี้เรียกว่าการสูบบุหรี่แบบไม่เคลื่อนไหวร่างกาย
อืม
นั้นหลายๆคนจะรู้ว่าเฮ้ยไม่เคยสูบบุหรี่นะ
อา
แต่ทำไมร่างกายไม่ได้สดชื่นสมองไม่แล่นออกซิเจนเลี้ยงสมองไม่พอแสดงว่าอะไรครับเราไม่ได้เคลื่อนไหวร่างกายให้เพียงพอไม่ได้ดื่มืน้ำให้เพียงพอให้เลือดมันไปเลี้ยงสมองก็ทำให้การเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยส่งผลต่อการทำงานของสมองด้วยเช่นเดียวกันอีกอันนึงคือการเคลื่อนไหวร่างกายให้ตรงตามกับอายุ
อืม ครับ อ ม ครับ อา ครับ
ก็คือการออกกำลังกายนั่นเองออกกำลังกายอันนี้ก็จะเป็นลงลึกไปแล้วเดี๋ยวก็ค่อยลงไปในส่วนการออกกำลังกาย
อืมๆ ครับ โอเค
ที่ถูกต้องและเหมาะสมการกินไปแล้วการนอนการออกกำลังกาย
อา นอน อา
สารเสพติด
อา
ดื่มเหล้าสูบบุหรี่เดี๋ยวนี้เครียดก็อ่ะมีบุหรี่ไฟฟ้าอ่ะมี
อืม สักหน่อยก็แล้วกันโอ้ มีเยอะเลยครับ
บุหรี่ไฟฟ้าบุหรี่กัญชามีหมดเลยแอลกอฮอล์ก็เข้าถึงง่าย
อา อืม
อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เร่งทำให้ฮอร์โมนเพศชายลดต่ำลงเร็วกว่าเกณฑ์
อื
นะครับอ่ะการกินการนอนการออกกำลังกายเรื่องสารเสพติด
ม ครับ อา อา
เรื่องความเครียด
ความเครียด
เรื่องความเครียดคือเรื่องของการบริหารจัดการความเครียด
อืม
ความเครียดจริงๆแล้วนะครับต้องบอกกับคุณผู้ชมทุกคนนะครับว่าการเครียดเนี่ยคือสิ่งที่ดี
อา
แต่ต้องเครียดเป็นช่วงเวลา
ครับ
เพราะฉะนั้นการเครียดหรือว่าเครียดในระยะสั้นเช่นทำงานแปดโมงเสร็จสองทุ่มเครียดมันทั้งวันเลย
อืม
พอสองทุ่มเสร็จแล้วทิ้งเลยตั้งแต่สองทุ่มยันเวลานอนพักผ่อนผ่อนคลายปล่อยให้สบายสบายร่างกายก็สามารถฟื้นฟูตัวเองได้
อืม อืมๆ ครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่เครียดมันเลยยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
ตั้งแต่เช้านอนก็คิดงานห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้วหมอตังยังคิดงานอยู่
อืม
สมองมันยังร้อนอยู่ยัง overheat อยู่
ครับ อะฮะ
ร่างกายก็ไม่ได้ recovery ตัวเอง
อา
ก็ทำให้ฮอร์โมนลดต่ำลงมากกว่าปกติ
อือ ๆ ๆ
สุดท้ายก็คือเรื่องของอันเนี้ยน่าจะเป็นปัญหาหลายๆท่านที่ยังพบเจออยู่ก็คือเรื่องของ relationship
ครับ ความสัมพันธ์
ความสัมพันธ์ไม่ต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าเป็นเฉพาะ
อา
partner นะความสัมพันธ์ในที่ทำงานความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลความสัมพันธ์ระหว่างคู่ครอง
ครับ ครับ อา
ล้วนแล้วแต่ส่งผลให้เกิดสุขภาพจิตที่ดี
อืม
เพราะนั้นเมื่อไหร่ความสัมพันธ์ในที่ทำงานก็แย่
ครับ
ครอบครัวก็มีปัญหา
อือฮึ
ลูกน้องก็ทะเลาะหัวหน้าก็ไม่ชอบ
อืม อืม
เกิดอะไรขึ้น
อ้าว
ชีวิตแย่ทั้งวันเลย
รอบด้านเลยทีเนี้ยเออ
รอบด้านอันนี้ก็เป็นอีกอันนี้ทำให้ฮอร์โมนเพศชายจริงๆไม่ใช่เฉพาะเพศชายทั้งเพศหญิงด้วยซ้ำ
ครับ อืม
ทำให้ฮอร์โมนหรือร่างกายเรามัน drop ลงอย่างรวดเร็ว
อื้อฮือ
เห็นไหมครับหกมิติอันนี้เป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะแต่เราทำตรงกันข้ามหมดเลย
ครับๆ ใช่
กินแย่
อา
ข้าวเช้าไม่กินอาหารไม่เหมาะสม
อา
นอนไม่ได้ตามเวลา
อืม
กำลังกายไม่ได้ออกเคลื่อนไหวร่างกายไม่
อืม
แอลกอฮอล์ก็กิน
อืมอือ ๆ ๆ
relationship ก็ไม่ค่อยโอเคเครียดก็ทั้งวัน
ครับเครียดอีก เออ โอ้โฮ
แล้วมีเหตุผลอะไรที่ฮอร์โมนจะไม่ลดต่ำลงเร็วกว่าเกณฑ์
ใช่ครับ ยิ่งเราอยู่ในยุคนี้ด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ยุคที่อะไรมันก็ดูเหมือนสบายไปหมด แต่มันกลับทำให้มนุษย์เนี่ยกลายเป็นเหมือนอยู่กับที่
ครับ ครับ
เครียด อยู่ในโลก Social เปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนนู้นคนนี้ไปอีก
อืม อันที่หมอตังพูดเนี่ยดีมากเลยนะครับก็คือเรื่องของตอนนี้มันจะมีอันนึงเรียก
โอ้โฮ อา
social toxic
อา
social toxic คือถ้าเราสังเกตนะครับเราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
ปึ๊บ
หยิบโทรศัพท์มาเราสไลด์สิ่งที่เราทำคือหนึ่งสไลด์เนี่ยสัก สิบห้าถึงสามสิบ วินาทีเนี่ยเราจะสไลด์ไปประมาณสักสิบ feed ได้
อืม
สิบ feed เนี่ยเราคิดสิบเรื่องนะ
อืมๆ
เราคิดสิบเรื่องและเรามีการเปรียบเทียบอย่างอัตโนมัติสิบเรื่อง
อา
เพราะนั้นเวลาเปรียบเทียบเจอดีกว่าเป็นไง
อืม ๆ
ไม่โอเคเลยทำไมเขาดีจังเลยเจอแย่กว่าเป็นไงเฮ้ยเราดีแฮะ
ครับ อา อะฮะ
เจอเสมอตัวเฮ้ยทำไมมันเท่าเรา
อา
นี่คือสิ่งที่ทำให้สมองมันเกิดความเครียดอยู่ตลอดเวลาเรียกว่า social toxic
อืม แต่น้อง ๆ ทีมงานด้านหลังนี้คงไม่ค่อยเครียด เพราะเขาดูแต่สิ่งอย่างเดียว
ครับ
ย้ำ ๆ ซ้ำ ๆ ไปเรื่อย ๆ ในฟีดของเขา เขาจะดูแต่สิ่งสวยงามอะไรของเขาไป
ฟีดที่เด้งมาขาวบ้างชมพูบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่คือเขาเขาเขาจะไม่มีความเครียดเลยนะครับน้อง
อ่า
ๆ ทีมงานเรา
เพราะอันเนี้ยจริงๆอันจริงๆถามว่าในเรื่องของโซเชียลดีไหมครับจริงๆต้องตอบว่าดีนะแต่ถ้าเราบริหารจัดการความคิดได้เราฝึกไอ้กลุ่มเหล่านี้ได้
ครับ อืม อืม อืม
มันจะไม่กระทบเลยแต่ส่วนใหญ่เราไม่ได้ฝึก
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันแรกคือวิถีชีวิตก่อน
อา
อันต่อมาก็คือเรื่องของโรคประจำตัว
ครับ
คราวนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งแหละที่เป็นไคลแม็กซ์ของผู้ชายทุกคนตั้งแต่อายุ
อืม
สี่สิบ ปีขึ้นไป
ครับ
ทำไมเราพูดว่าต้อง สี่สิบ ปีขึ้นไปล่ะ เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลามันมีโรคประจำตัวมันต้องใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ ปี
อืม
ในการสะสมความเสื่อม
อืมๆ
และกระทบกับร่างกาย
ครับ
ตัวที่เรารู้จักกันง่ายๆแล้วเราเจอกันได้เยอะไม่ว่าจะเป็นไขมันสูงในเลือด
อืม
ความดันโลหิตสูง เบาหวาน ยูริกไขมันความดันเบาหวานยูริก
อืม
นี่กลุ่มโรคยอดฮิตเลย
ครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับกระทบอะไรบ้างกระทบเส้นเลือดที่เราบอกไปกระทบการทำงานของสมองกระทบเรื่องของการไหลเวียนและสุดท้ายพอกระทบเส้นเลือดกระทบการทำงานของสมองกระทบการไหลเวียน
อืม ครับ อืม
ก็กระทบฮอร์โมนต่อ
อืม
เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับมันเป็นเหมือนงูกินหางเลย
อืม เป็นวัฏจักรมันเลยเนาะเออ
เป็นเหมือนวัฏจักรเลยและสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นไขมันความดันเบาหวานยูริกเกิดจากอะไรครับ วิถีชีวิต
อืม
หกมิติที่เราพูดไปไง
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราแก้ครับคนไข้จะมาถามว่า กินยาหายไหมหมอ
อืม
กินยาแล้วดีขึ้นแต่ถ้าไม่ได้แก้หกมิติที่เราคุยกันหรือไม่ได้ค่อยปรับสักหน่อยเนี่ย
ครับ อืม
ไม่ดีขึ้นหรอก
คือกินยามันเหมือนเป็นการแก้ปัญหาปลาย ปลายเหตุไปแล้ว
แก้ที่เราพูดไขมันความดันเบาหวานยูริกกินยาลดไขมันลดความดันลดเบาหวานลดยูริก
เออ ครับ อืม ครับ
แต่ตัวที่ยังทำอยู่ทุกวันยังเติมอยู่ทุกวันไม่ได้รับการแก้ไข
อืม อืม
สุดท้ายมันก็จะกลับขึ้นมาใหม่
ๆ ครับ
เราจะเห็นว่าหลายๆคนยิ่งอายุเยอะขึ้นมีใครลดยาลงบ้าง
อืม
ไม่มีไปโรงพยาบาลได้ยาเพิ่มขึ้นตลอด
เนาะ จริงครับ
แสดงว่าสาเหตุมันไม่ได้รับการแก้ไขและพอเวลาไปกระทบกับเรื่องของฮอร์โมนเพศชายเรียบร้อยแล้ว
อืม ครับ
สิ่งที่ตามมาคืออะไรเวลาแก้ไม่ได้แก้ฮอร์โมนด้วย
อืม
ก็ทำให้การแก้มันยากขึ้นเข้าไปใหญ่เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าการทำงานของร่างกายในเพศชายเนี่ยมันสัมพันธ์กับเรื่องของฮอร์โมนด้วยนะโดยเฉพาะเทสโทสเตอโรนเนี่ย
อือฮึ ครับ
ถ้าเราดูดีๆดูข้อบ่งใช้ดูข้อห้ามให้ดีๆแล้วเราแก้แก้ที่ฮอร์โมนด้วยแก้พฤติกรรมสุขภาพด้วยเดี๋ยวเราก็จะลดยาลงได้อย่างรวดเร็ว
อื
อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญเพราะฉะนั้นทำไมเราหันมาดูหรือคุยเรื่องเพศชายจริงๆแล้วถามว่า
ม ๆ
บรรดาทีมงานบรรดาคุณหมอเนี่ย จะไปเน้นเรื่องเพศอย่างเดียวหรือเปล่าตอบไม่ใช่
อืม อืม
แต่เพศชายเนี่ยเรื่องของอวัยวะเพศชาย
ครับ
มันเป็นดัชนีชี้วัดที่ไว ที่สุด
อืม ๆ
เหมือนกับผู้หญิงเวลาหมดประจำเดือน
ครับ
เพราะฉะนั้นผมจะบอกคนไข้เสมอว่าถ้าเมื่อไหร่คุณสมรรถภาพทางเพศเพศชายลดต่ำลงอวัยวะเพศแข็งน้อยลง
อืม
คุณเหมือนผู้หญิงที่หมดประจำเดือน
อา อา
เพราะเราไม่มีประจำเดือนตัวชี้วัดคืออวัยวะเพศเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่อวัยวะเพศ
ครับ อืม
drop ลงผู้หญิงประจำเดือนหมดแสดงว่าอะไรคุณเริ่มมีปัญหาเรื่องของ ฮอร์โมนแล้ว
อืม
คุณมีปัญหาเรื่องของการทำงานของสมองเส้นเลือดเส้นประสาทฮอร์โมนแล้ว
ครับ
เราเลยให้ความสำคัญและเมื่อไหร่เราปล่อยทิ้งไว้ล่ะ
อืม
หมอผมไม่ได้มีเซ็กส์ผมไม่ได้ต้องการมีเรื่องเพศสัมพันธ์ปล่อยทิ้งไว้ได้ไหม
อืม
ปล่อยทิ้งไว้ในมิติของเซ็กส์
ครับ
ได้
อ่า
แต่สิ่งที่ตามมาคือเมื่อไหร่เราปล่อยทิ้งไว้แสดงว่าอะไรครับ เส้นเลือดจะเริ่มแย่ลงนะ
อืมอืม
การไหลเวียนจะเริ่มแย่ลง ฮอร์โมนจะเริ่มแย่ลง เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพเพศชายแล้ว
ครับ
มักสัมพันธ์กับเรื่องของหลอดเลือดสมอง
อืม
หลอดเลือดหัวใจกระดูกผุกระดูกพรุน
ครับ อ่า
เรื่องของกล้ามเนื้อสลาย เรื่องของสมองเสื่อม
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จริงๆแล้วเราไม่ได้ปล่อยไว้เนี่ยเราไม่ได้ปล่อยผ่านในเรื่องนี้เหตุผลเพราะเราไม่ต้องการให้คนไข้เราสมองเสื่อม
อืม
ไม่ต้องการให้คนไข้เราเป็นหลอดเลือดสมองในอนาคต ไม่ต้องการให้คนไข้เรากระดูกผุกระดูกพรุน และไม่ได้ต้องการให้คนไข้เรามีเขาเรียกว่า health span
อื ม
health span คืออายุสุขภาพที่มันแย่ลง
ครับอืม
ในปัจจุบันนี้อายุยืนนะ
อืม
life span เรายาวเจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบแปด
ครับ
แล้ว
อืม
แต่ health span ไม่ได้ตามไป
อ่า
ยืนแต่อายุอะครับ
ครับ
แต่จะลุกขึ้นยืนก็โอ๊ะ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 
เข้าใจมันคือเหมือนคุณภาพชีวิต
คุณภาพชีวิตไม่ได้
อ่า
และคุณภาพชีวิตในเพศชายตัวที่ชี้วัดคุณภาพชีวิตในเพศชายได้ดีที่สุดหรือเรียกว่า longevity index คือดัชนีชี้วัดอายุยืนในเพศชายก็คือ
อืม
testosterone level
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ฮอร์โมนเพศชายต่ำสบายใจได้เลยว่า life span เนี่ยของคุณเนี่ย อาจจะยาวนะแต่
อืม
health span คุณไม่ดีแน่นอน
โอเคอันเนี้ยดีมากเป็นประเด็นที่ดีเพราะว่าบางคนอะคิดแค่ว่าไอ้เทสโทสเตอโรนเนี่ยมันเกี่ยวแค่เรื่องกับเนี่ยแหละน้องชายเรา
ครับ
อ่าบนเตียงเซ็กส์เท่านั้นแต่ใครจะรู้ล่ะว่าเทสโทสเตอโรนมันแบกรับหน้าที่อะไรมากกว่านั้นถูกไหม
ถูกต้องครับเทสโทสเตอโรนจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนตัวสำคัญของเพศชาย
เออ ครับ
มันไล่ลงตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยแต่เรื่องสุขภาพเพศมันเหมือนผลพลอยได้แต่ฮอร์โมนเพศชายเนี่ยมันทำให้เราทำอะไรครับ
ครับ อ่า
ตัดสินใจดี
ครับ
คิดดีอารมณ์ดีมีความสุข
อืม
happy
อืม
หัวใจบีบตัวได้ดี
ครับ
การไหลเวียนดีการเผาผลาญไขมันในเส้นเลือด
อืม ครับ
ก็ดีขึ้นการสร้างกล้ามเนื้อ
อืม อืม
แข็งแรงมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ตรงนี้ต่ำลง
อืมอืม
ไล่ครบทุกมิติเลยที่มันแย่ลง
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวในเรื่องของเพศชายครับสุขภาพเพศชายเนี่ยผมบอกกับคนไข้ทุกคนเสมอเลยนะสุขภาพเพศชายไม่ใช่เรื่องน่าอาย
อืม
มันคือปัญหาสุขภาพกายที่เราซ่อนอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ถ้าเมื่อไหร่มีปัญหา
อืม อืม
พบคุณหมอเลยครับไม่ต้องอาย
อืมอืมอืมเอางี้พี่แมนแล้วถามหนึ่งอย่างครับถามแทนคุณผู้ชมเลยแล้วถ้ามาตรวจเงี้ยผมต้องโชว์น้องชายให้คุณหมอดูไหมครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง
อ่า อ่า
ถ้าสมมุติว่าเรามาตรวจ
อ่า
ยังไม่ได้มีความจำเป็นที่ต้องโชว์ตั้งแต่วิสิตแรก
อืม ครับ
สมมุติมาคุยและซักประวัติแล้ว
อืม
มันไม่ได้มีปัญหาถึงกับขั้นว่ามีความผิดรูปหรือผิดปกติตรงนั้น
อืมอืมอืม
ยังไม่มีความจำเป็นที่ต้องโชว์
ครับ
แต่ถ้าไปถึงระยะจุดหนึ่งมันมีปัญหาที่ตรงนั้นจริงๆเช่นมีการผิดรูปของอวัยวะเพศ
อืม ครับ
มีปัญหาเรื่องของอัณฑะต่างๆบริเวณนั้น
อืม
อันนั้นถึงเวลาค่อยโชว์แต่ส่วนใหญ่แล้วที่มาเนี่ยมักจะไม่ได้โชว์กันเลย
ครับ เนาะไม่ต้องรู้สึกว่าหูมาต้องเขาเรียกว่าตรวจภายในผู้ชายอะไรเงี้ยไม่
อ่าใช่ครับ
ไม่ใช่ทุกเคสนะฮะเป็นเคสเฉพาะจริงๆ
อ่า ใช่ครับเป็นเคสเฉพาะจริงๆเหมือนว่าบางคนผู้ชายเนี่ยกลัวไม่อยากมาเหตุผลเดียวเลยคือ
เออ อืม อืม
ไม่อยากโดนตรวจต่อมลูกหมาก
อืม
ไม่อยากให้ตรวจทวารหนักเพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยกลัวรู้สึกเจ็บ
ครับ อืมอืม
เพราะฉะนั้นก็ให้ทราบไว้ก่อนนะครับว่าไม่ต้องทำแต่ถ้าเมื่อไหร่มีข้อบ่งชี้
ครับอืม
เช่น เราตรวจแล้วมีต่อมลูกหมากโต
อืม
อาจจะต้องมีการตรวจต่อมลูกหมากเพิ่ม อาจจะมีต้องมีอัลตราซาวด์ก็ค่อยว่ากันไป
อืม อืม อืม
รวมถึงจะโชว์ในกรณีไหนอีก โชว์ในกรณีที่ เช่น คุณหมออยากใช้เครื่องไม้เครื่องมือแล้ว
อืม
อยากทำ shock wave อยากฉีด P-shot ต่างๆ
โอเค
อันนั้นอ่ะค่อยโชว์อีกทีหนึ่ง
อ่าโอเคอันนี้ก็เป็นวิธีการว่าเวลามาเจอหมอเราเนี่ยอยากไม่อยากให้กังวลอะไรไปก่อน
ครับ
นะครับก็คือมาได้เลยมาปรึกษา feel feel เพื่อนเนาะ
อ่า feel เพื่อนใช่ครับ
feel เพื่อนปรึกษากันอะไรแบบนี้แล้วก็มันดีตรงที่ว่าเราได้วางแผนเป้าหมายชีวิตไปพร้อมกันด้วย
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าเราไปหาอ่านคนเดียวแล้วก็อ้าวมาปฏิบัติตัวคนเดียวอันเนี้ยมีเหมือนคุณหมอช่วย guideline แล้วก็วางเส้นชัยซึ่งพวกเราเนี่ยเราก็ไม่ใช่ว่าคุณต้องทำแบบนี้เท่านั้นนะ
นะครับ นะครับ
เราก็ต้องถามไลฟ์สไตล์เขาด้วยเนาะเพื่อทำให้เขาสามารถทำในสิ่งสิ่งนั้นน่ะประสบความสำเร็จได้ง่ายที่สุดเหมือนกัน
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เออ
พูดง่ายๆคือเวลาการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพอะครับ
อืม
มันต้องปรับเปลี่ยนทั้งหมอและคนไข้
อืม
เห็นดีเห็นงามตรงกัน
อ่าฮะ
ถ้าหมอบอกว่าคุณอย่ากินน้ำตาล อย่ากินน้ำหวาน
อืม
อย่ากินขนม อย่ากินกาแฟ อย่าสูบบุหรี่อย่าดื่มเหล้า
อืม อืม
อย่าไปปาร์ตี้ ถามว่าใครจะอยู่ได้
อืมอืมอืม
ไม่ได้ แต่โจทย์ของหมอทุกคนหน้าที่เราคือ คุณบอกว่าคุณใช้ชีวิตแบบนี้นะ หมอก็บอกว่าแนะนำทำแบบประมาณนี้
อืมอืม
มันยังไม่เกิดโรค
ครับ
หยวนกันได้ แต่อาจจะต้องดูแลอย่างอื่นเพิ่มเติมสักหน่อย
อืม อืม
ก็ทำให้ไม่เกิดโรคได้
คือพูดง่ายๆมันไม่ได้มีสูตรสำเร็จอะไรเหมือนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ใส่น้ำปุ๊บดีเลยอืม
เมื่อก่อนเนี่ยครับในการรักษาเนี่ย
อืม
มันจะมีสูตรสำเร็จ เช่น สมมุติว่าเราเป็นโรคนี้
อืม
ต้องกินยาแบบนี้จนถึงเลเวลเท่านี้จบ
ครับ อ่า
แต่ในปัจจุบันเนี่ยครับมันเรียกว่า personalized medicine
อืม
คือการแพทย์เฉพาะบุคคล
โอเค
เพราะฉะนั้นการแพทย์เฉพาะบุคคลเนี่ยเราจะมีเกณฑ์ในการให้
อืม
แต่ปรับตามพฤติกรรมสุขภาพแต่ละบุคคลเรียกว่า
อืม
personalized medicine
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้คนไข้เนี่ยมีความยืดหยุ่นสามารถ
ครับ
ไม่ต้องตึงเกินไปจนคนไข้อยู่ไม่ได้และไม่หย่อนเกินไปจนคนไข้เกิดโรค
อืม อ่า
เพราะฉะนั้นอันนี้เรียก personalized medicine
โอเคครับ
ใช่ครับ
โอ้โหวันนี้เราพูดถึงหลากหลายปัจจัยสาเหตุที่ทำให้ฮอร์โมนเพศชายมันลดก่อนกำหนดเยอะแยะมากมายเลยเนาะ
ครับ
รวมไปถึงวิธีที่เฮ้ยมาพบแพทย์ตอนไหนแล้วมันกำลังจะเกิดอะไรแต่มันมีอีกสิ่งหนึ่งครับที่เป็นสิ่งที่ใหญ่เหมือนกันคือเราจะมาพูดถึงเรื่องการรักษาโดยตรงแล้วแต่ไอการรักษาโดยตรงเนี่ยมันเยอะมากเลยเนาะพี่แม่เนาะเราอาจจะต้องแบ่งเป็นอีก
ครับ ครับ
อี พี
ได้ครับ
ถูกไหม
แต่ก่อนที่จะไปการรักษาโดยตรงเนี่ยอาจจะฝากอยู่เรื่องนึงคือเรามักจะได้ยินว่า
อืม คือ
บำรุงฮอร์โมนแล้วเป็นมะเร็ง
อ่าคือเหมือน take ฮอร์โมนเยอะๆ
อ่า และเป็นมะเร็ง
เออ
บำรุงและเป็นต่อมลูกหมากโต
อืม
อันนี้ถามว่าเข้าใจถูกหรือผิด อาจจะเรียกว่าเข้าใจถูกครึ่งเดียว แล้วก็ผิดอีกครึ่งนึง เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการบำรุงฮอร์โมนถ้า
อืม
บำรุงอย่างถูกต้อง
ครับ
และเหมาะสมคุณหมอดูข้อห้าม
อืม
ดูข้อบ่งใช้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
การบำรุงฮอร์โมนเกิดประโยชน์มากกว่าโทษ
อืม
แต่ถ้าคุณหมอไม่ได้ดูแลให้ไม่ได้ตรวจต่อมลูกหมากให้เรียบร้อยไม่ได้ตรวจค่าความเสี่ยงต่างๆ
อา
และให้อย่างไม่ถูกต้องเหมาะสม
อืม
อันนี้เรามีความเสี่ยง
คือไม่ว่าจะเป็นให้อย่างไม่เหมาะสมหรือคนไข้ไปหาซื้อมาใช้เอง
อ่าอันนี้ก็เป็นประเด็นว่าหลายๆคนตอนนี้เริ่มไปหาซื้อเอง
เออ อืม
พอฟังหมอพูด
ครับ
หุยดีมากเลยหมอ
เออ
แล้วเราก็ไปหาซื้อเอง
อืม
พอไปหาซื้อเสร็จสิ่งที่ตามมาคือเอาไปฉีดเอง
อืม
ไปฉีดบางคนฉีดที่แขนที่ลานจอดรถหน้าฟิตเนสอ่านี่ซัดเลยก่อนออกกำลังกายแข็งแรงขึ้น
ครับ ซัดเลยเออ ครับเออ
ฉีดไปฉีดมาฉีดไปสักปีหนึ่งหัวล้านกล้ามใหญ่ไข่ฟอ
ๆอืม อืม อืม
ครบซีรีส์เลย
มาครบเลย
เพราะอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกอันนะครับเราสามารถหาอ่านเองได้แต่อย่างน้อยๆเนี่ยให้มี
อืม
expert หรือว่ามีคนที่เป็นหมอหรือผู้เชี่ยวชาญเนี่ยคอยช่วยระวังให้สักนิดนึง
อืม
เราจะได้ให้ได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ไม่เกิดโทษกับเรา
อ่าโอเค อันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ
อืม
นี่ก็ฝากไว้เนาะซึ่งอันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็น part แรกของพวกเราที่จะทำเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเพศชาย
ครับ
แต่อย่างที่บอกครับ เดี๋ยวตอนต่อไปเนี่ยเราจะไปสู่หัวข้อที่มันเจาะลึกขึ้น เกี่ยวข้องกับเรื่องการรักษาแล้วว่าที่จริงเรื่องเกี่ยวกับฮอร์โมนเพศชายนะหรือว่าการดูสุขภาพเพศชายเนี่ยมันมีหลากหลายวิธีการรักษา
ครับ ครับ ครับ
ไม่ใช่แค่ยาอย่างเดียว แต่มันมีอย่างอื่นมากๆเลย เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกัน
ใช่ครับก็ในอันต่อไปที่เราจะเจอกันเนี่ยครับมันจะมีตัวหนึ่งที่เป็นเทรนด์ในอนาคตเรียกว่า
อืม
Integrative Medicine
อืม
การบูรณาการทางการแพทย์หรือการแพทย์เชิงบูรณาการ
อืม
คือเอาทุกมิติทุกศาสตร์เอามารวมกันในการดูแลสุขภาพเพศชายให้ครบองค์ประกอบที่เราคุยกัน
ครับ อ่ะ โอเค ดังนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปเจอศึกใหญ่ในเทปหน้านะครับ เพื่อนๆครับสำหรับวันนี้นะครับโอ้โหคาดว่าน่าจะได้ความรู้อะไรมากมายนะครับ เกี่ยวกับความรู้พื้นฐานเนาะสุขภาพเพศชายนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอการรักษารักษาคลิปหน้าครับ เพื่อนๆนะหากชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ Sexlab นะครับหรือว่าช่อง Doctor Ae Story เรื่องเล่าพี่หมอเอไว้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับ ตังแล้วก็พี่แมนนะครับ ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่เทปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ